เฮ้ย อันนี้เราแลกไปประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหยวน มาดูว่าเราจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาบ้าง
เยอะมากตุ๊กตาเพียบ เออน่ารักสุด
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตัวอะไรเนี่ย
หยิบอะไรมาเนี่ย เช่
เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย
ได้มาอีกตัวแล้ว ไปไปกันต่อ เออ อย่างนั้นแหละเขย่าเข้าเขย่าออกอะ หลอด อยากได้อะไรว่ามา ใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮ้ยทำไมหลุดเร็วจังอะ เฮ้ย ทีละนิดทีละนิดเอาต้องเอาต่อ มาแล้วนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เออเออ เอาเอาเอา เฮ้ย เฮ้ย
ได้น้อง
โอ้มาแล้ว โกอินเตอร์เมื่อกี้มีคนจีนให้ทีมให้ด้วยอ่ะดูดูผลประกอบการวันนี้ สวัสดีค่ะ
ประกอบการห้าตัววันนี้
โอเลหกถุงอ่ะ
เลหกถุงนะคะทุกคน
โอ้ย ตุ๊กตาเจ้ากลับยังไงเนี่ย
ทุกคนคิดว่าตุ๊กตาและขนมที่เราได้มาวันนี้คุ้มไหมใครมี
หรือ
game center ที่ไหนแนะนำคอมเมนต์บอกหน่อย แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้อีก